สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะรถสไตล์ผู้บริหารราคาถูกผ่อนสบายนะคะคันนี้นี่เลยนะคะคุณลูกค้าสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ 2.4V นะคะ ปี 2008 จด 2009 นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 319,000 บาทนะคะ เครดิตดีนะคะ จัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารราคาถูกผ่อนสบายนะคะ บอดี้เดิมๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าโฉมนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ของเรานี่เองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของเรานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม 3 เส้นสวยๆแบบนี้เลย ตัดขอบด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 5986 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ด้านข้างอีก 2 จุดเลยนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2019 นะคะ แม็กขอบ 17 นะคะสำหรับนี้คันนี้ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะในยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมตัดกับสีตัวรถนะคะ คุณลูกค้าขอบนะคะ ก็จะได้เป็นขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ตรงขอบก็จะด้านบนจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูรอบๆคันกันเลยดีกว่า ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นี้นะคะ มาพร้อมกับ เขาเรียกว่าไฟทับทิมอยู่ตรงด้านล่างนะคะระบบเซ็นเซอร์นะคะอยู่ตรงด้านข้าง2จุดเลยนะคะคุณลูกค้านี่เลยนะคะ ขอบด้านหลังก็จะเป็นขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะแล้วก็โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะเป็น Camry นะคะเครื่อง 1.4V นะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะบอดี้เดิมๆเลยนะคะรถสไตล์ผู้บริหารนะคะคุณลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามา ใหม่ๆเลยนะคะยังไม่มีการปรับสภาพนะคะในส่วนของรอบรถแล้วก็ภายในนะคะคุณลูกค้าเป็นรถบอดี้เดิมๆนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะคุณลูกค้ารีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่1นะคะคุณลูกค้ารถโฉมนี้นะคะแล้วก็ปีนี้นะคะนานๆทีจะเข้ามานะคะพิงคิดว่าลูกค้าหลายคนนะคะก็กำลังมองหาอยู่นะคะก็ตอนนี้มารีวิวให้ดูแล้วนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่าตามที่มาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะคุณลูกค้าพร้อมใช้งานกันเลยถ้ามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะตัดด้วยสีมือจับจะเป็นแบบโครเมียมตกแต่งด้วยสีลวดลายไม้นะคะช่องด้านล่างจะเป็นช่องใส่เอกสารมาให้นะคะกระจกพับไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัดด้วยลวดลายไม้นะคะคุณลูกค้าเบาะหนังนะคะสีเบจตัดด้วยสีเทานะคะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะในส่วนของเบาะนะคะยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะจะมีการเก็บรายละเอียดรถให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของภายในของเขานะคะจะได้เป็นลวดลายไม้นะคะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เขามีช่องวางแก้วน้ำมาให้แล้วก็นี่ สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็วางแก้วน้ำด้านข้างอีก2ใบนะคะคอนโซลจะเป็นสีเทานะคะตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้นะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางแน่นอนนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นปุ่ม push start นะคะเหยียบเบรกนะคะกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะหน้าจอเขาขึ้นมาเลยสวยๆแบบนี้นะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 120,000 กว่าโลนะคะคุณลูกค้าเครื่องเล่น CD นะคะตรงนี้เป็นม่านปรับไฟฟ้า นี่ นี่เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าไฟติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้าช่องนี่เขาเปิดกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บก็สามารถใส่แว่นตาได้ อันนี้เป็นช่องใส่แว่นตามาให้นะคะ มีไฟให้ติด นะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ วิทยุใช้งานได้ปกติแอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าภายในจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของให้ในส่วนตัวรถให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนี่นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้อีก2ใบนะคะ เป็นกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ มีที่พิงแขนมาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ นี่สามารถหยิบจับในส่วนของ ห้องสัมภาระได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นคือของเขาในส่วนของเบาะนะคะต้องมีการปรับสภาพการใช้งานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารนะคะรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีเลยนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะ มีที่กันแดดมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ใส่ ที่ใส่เหรียญใส่ เงินก็ได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ สำหรับคันนี้มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลย มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีถาดรองมาให้ด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ มีครบเครื่องเลยนะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือครบเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีนะคะ คุณลูกค้า ไม่มีริ้วรอยนะคะ ยางนะคะ ไม่ขาดนะคะ ไม่เสื่อมสภาพด้วยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของสิ่งต่างๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยว่า รถเดิมๆของเราแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับไฟ2ป้ายนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า 5986 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรถผู้บริหารราคาถูกผ่อนสบายนะคะ วันนี้นะคะพิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เป็นรถบอดี้เดิมๆนะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพเก็บงานใด ๆนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกับพิงมาได้เลยนะคะ พิงจะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นยังไงกันบ้าง
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Camry นะคะ 2.0V นะคะ ปี 2008-2009 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 319,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ จากไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ คุณลูกค้าก็สอบถามรายละเอียดกับพิงค์มาได้เลยนะคะ หรือเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ